เป็นเรื่องที่พบเจอกันได้บ่อยมากเลยนะครับสำหรับเกมแนวออนไลน์ multiplayer ที่เราเนี่ยมักจะพบเจอกับผู้ที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นเปิดโปรต่างๆ แต่ว่ามันก็มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจและก็ตลกมากๆเลยครับสำหรับเกม Counter Strike Global Offensive หรือว่าเกม CSGO ที่เป็นเกม FPS จากทาง Valve ซึ่งเรื่องมันก็มีอยู่ว่ามันมีมือดีคนหนึ่งนะครับพยายามที่จะแก้เผ็ดพวกใช้โปรแกรมช่วยเล่น โดยการสร้างโปรแกรมที่เหมือนเป็นโปรแกรมโปรแต่ว่าเขาเนี่ยได้วางยาผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโปรตัวนั้น ซึ่งชายคนนี้เนี่ยครับเรียกสมญานามตัวเองว่า Script Kid ที่เป็นนักแฮกเกอร์ที่ได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอตัวเองลงบน YouTube เกี่ยวกับที่เขานั้นเนี่ยครับได้สร้างโปรแกรมช่วยเล่นหลอกๆ ที่หน้าตามันดูเหมือนโปรมองโปรล็อกเป้า แต่ว่าเขาเนี่ยได้วางยาผู้เล่นที่ใช้โปรตัวนั้นอยู่ ซึ่งเขาทำการสร้างหน้าเว็บต่างๆ ให้ดูเหมือนเป็นเว็บขายโปรแกรมช่วยเล่นจริงๆ แถมยังสามารถค้นหาใน Google ได้อีกนะ และวิธีการแก้เผ็ดต่างๆนะถือว่าเจ็บแสบมากๆ แต่ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมขอไม่นำคลิปของคุณ Script Kid มาลงนะครับ เดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์เอา คือจะไม่ขอลงแบบเต็มๆอ่ะอาจจะมาแบบวิสองวิก็พอ แต่ว่าผมจะขอแคปภาพมาพูดแล้วกัน ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากดูคลิปเต็ม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างครับ ซึ่งวิธีการแก้เผ็ดอย่างแรกของเขานะครับ เขาได้ทำการวางยาผู้ใช้โปร ถ้าหากว่าคนคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะปาระเบิด grenade แต่ว่าไอ้โปรตัวหลอกตัวนี้เนี่ยมันจะสั่งให้ระเบิด grenade เนี่ยเปลี่ยนเป็นระเบิดไฟและปาใส่ตัวเองแทน รวมถึงตัวละครคนนั้นเนี่ยจะขยับไปไหนไม่ได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งทำให้คนคนนั้นเนี่ยครับโดนไฟตัวเองเผาจนตาย และถ้าใครสงสัยว่าไอ้นาย Script Kid เนี่ยรู้ได้ไงเขาสามารถอัดคลิปมาได้ยังไง ก็เพราะว่าโปรที่เขาสร้างนะครับถ้าหากว่ามีคนใช้โปรแกรมเขาเล่นเมื่อไหร่ ตัวโปรจะทำการอัด replay และก็ส่งมาเครื่องเขานั่นเอง วิธีการแก้เผ็ดต่อมาก็คือ ถ้าหากว่าใครเนี่ยครับที่เคยเล่นเกม CSGO มาก่อน ท่านก็น่าจะรู้ว่าบางด่านเนี่ยมันมีประตู ที่เราเนี่ยจะต้องกดเปิดประตูแล้วก็เข้า site ต่างๆไป แต่ถ้าหากว่าใครใช้โปรแกรมนี้เนี่ยครับ คุณจะไม่สามารถเปิดประตูได้ ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม และเสียงเปิดประตูเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเสียงก๊อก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 แทน ซึ่งมันทำให้ผู้ใช้โปรเนี่ยครับไม่สามารถเข้าไปที่จุดวาง bomb ได้ อย่างเช่นจุดวาง bomb B ในด่าน Nuke นั่นเอง การแก้เผ็ดต่อมาสำหรับพวกโปรที่ชอบใช้ sniper หลายๆ คนก็น่าจะรู้ว่าถ้าหากว่าพวกโปรมองเนี่ยใช้ sniper เมื่อไหร่ ความชิบหายบังเกิดแน่นอนเพราะว่าพวกมันสามารถเล็งรอได้ทุกจุด แต่ถ้าว่าในโปรนี้นะครับจะมีการวางยาไว้ก็คือ ถ้าหากว่าโปรเนี่ยกดเล็งและยิงเมื่อไหร่ กระสุนเนี่ยจะไม่ออกไปโดนศัตรู คือเวลากดเล็งยิงอ่ะมันมีเสียงนะครับแต่ว่ากระสุนไม่ออกไป ซึ่งถ้าหากว่าผู้ใช้โปรแกรมโกงอยากจะฆ่าศัตรู ท่านจะต้องทำการกดยิงแบบไม่เล็งเท่านั้น และหนึ่งในการแก้เผ็ดที่เป็นไฮไลท์และผมชอบมากๆเลยก็คือ การแก้เผ็ดชนิดที่เรียกว่า Tripwire ที่นาย Script Kid เนี่ยครับจะติดตั้งกับดักล่องหน ถ้าหากว่าคุณใช้โปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยเดินผ่านในจุดที่ติดตั้งเอาไว้ จะทำให้ตัวละครที่เขาบังคับนะครับเดินขยับมั่วๆเป็นเวลาถึง 20 วินาที บางทีกดเดินหน้าตัวละครอาจจะเดินถอยหลัง บางทีกดเดินถอยหลังตัวละครอาจจะเดินซ้ายขวาเป็นต้น ซึ่งมันทำให้ผู้ใช้โปรเนี่ยอาจจะโดนศัตรูยิงตายแบบสบายๆ เพราะจุดกับดักล่องหนที่วางไว้เนี่ยมักจะเป็นจุดที่มีโอกาสปะทะกันสูงระหว่างสองฝั่งนั่นเอง หรือจะเป็นการทำให้ศัตรูช็อตไปดื้อๆขยับไม่ได้ซะงั้นก็มี และมันมีกับดักชนิดหนึ่งครับที่ทางนาย Script Kid เนี่ยบอกว่ามันเป็นงาน masterpiece เลย นั่นคือการลงโทษที่เรียกว่า Mind Control ที่จะเป็นการบังคับให้ผู้ใช้โปรแกรมโกงเดินผ่านจุดที่เซตไว้ แล้วก็จะมีการลงโทษเช่น การบังคับให้โยนปืนออกไปทางข้างนอกหน้าต่าง โยนไปในจุดที่ไม่สามารถเก็บได้ หรือจะเป็นการบังคับให้ตัวละครน่ะวิ่งกระโดดตึกตายไปเลยก็ได้ ซึ่งเป็นการแก้เผ็ดที่โคตรเจ๋งเลย และวิธีการแก้เผ็ดคนโกงของนาย Script Kid เนี่ยยังมีอะไรอีกเยอะเลยครับ อย่างเช่น ถ้าหากว่าผู้ใช้โปรแกรมโกงนั้นเล่นทีมลับ เขาจะไม่สามารถแก้ระเบิดได้ ถึงแม้ว่าจะยิงศัตรูครบหมดแล้ว หรือเวลาหันเมาส์ไปที่เพื่อนร่วมทีม ตัวโปรจะบังคับให้กดยิงทันทีทำให้ดูเหมือนเป็นการโยนเกม ซึ่งผมเองนะครับได้ดูคลิป YouTube ที่เขาอัดมา บอกเลยว่าบันเทิงมากๆ ถ้าหากว่าใครอยากที่จะเข้าไปดูนะครับ search YouTube แล้วพิมพ์ว่า Script Kid ได้เลย หรือว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างแล้วกัน ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับทางเรา G-Content เนี่ยก็ยังยืนยันว่าการเล่นโปรเนี่ยมันไม่ดีเลยนะ คุณอาจจะชนะหรือว่าได้ความสะใจก็จริง แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวคุณเองก็จะไม่ภูมิใจกับมันหรอก ว่าคุณเนี่ยเล่นเกมนี้ด้วยมือจริง ๆ นอกจากว่าคุณเองอ่ะจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แล้วก็เอาไปขี้โม้คนอื่นทำตัวจอมปลอมอะนะ และคลิปนี้ก็ผมบาสก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ